ผู้รักผมยังไม่มี ผู้รักผมยังไม่มีมาเห็นสติโอ้ยไม่มีสตางค์รักพี่มันสุดหนทางรักเขาไม่จางรักนางไม่นายรักน้องไม่หายจนตายไม่ลืมไผสิเยิมใจคอยค่อยสาวเด้อเข้ามาอยู่เปิดประตูสานอหลับน้องจองไว้ให้อยู่ฟรียังบ่มี ให้จองจองใจเด้ออายจักเทียเว้าพื้นเมียพรศักดิ์บ่ฮู้ไว้ทางสู่พี่บ่เคยเจ้าผู้เตยใบสวยด้วยนายอายตักต่อเปิดใจล้อนอแม่นรับน้องรับได้หัวใจว่างให้สั่งจอกรับรองถ้าจองหัวใจ รับรองถ้าจองหัวใจจะเอาห้องไหนไม่มีผิดหวังรักแน่ไม่แพ้ไม่พังรักพี่จริงจังรักยังรักยืนรับรองไม่คืนผมใจผู้ใดไว้ คือเบา มองไปเด้อได้ตั้งว่ายอมอาสาน้อแม่นรับใจให้ไปสิเจ้าสงานไผต้องการ ใจอายบ่มีขายเด้อให้ซื่อๆคันสนใจบ่ขายบ่ซื้อ บ่ซื้อโอ้ยนานมือสิบ่เหลือโอ้ยนั่นละนา ละนาแฟนฟังนาผู้ใดแฟนป่ามาเอากับพี่ ไผสิเยิมใจคอยค่อยสาวเด้อเข้ามาอยู่เปิดประตูสานอหลับน้องจองไว้ให้อยู่ที่ยังบ่มีไผจองจองใจเด้ออายจักเทียเว้าพื้นเมียพรศักดิ์บ่ฮู้โอ้ยทางสู่พี่บ่เคยเจ้าผู้เตยไม่สวยด้วยนายอายตั้งต่อเปิดใจล้อนอแม่นรับได้หัวใจว่างให้สั่งจอกรับรองถ้าจองหัวใจจะเอาห้องไหนไม่มีผิดหวังรักแน่ไม่แพ้ไม่พังรักพี่จริงจังรักยังรักยืนรับรองไม่คืนผมใจผู้ใดไว้ คือเบาหมอไปเด้อได้ตั้งว่ายอมอาสาน้อแม่นรับใจให้ไปสิเจ้าสงานไผต้องการใจอายบ่มีขายเด้อให้ซื่อๆคันสนใจบ่ขายบ่ซื้อโอ้ยนานมือ นานมือนั่นสิบ่เหลือโอ้ยนั่นละนา ละนาแฟนฟังนาผู้ใดแฟนป่ามาเอากับพี่